สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ
เอ้า มาพี่น้องมา มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพร้อมหลานชายคือเก่า กุ้งใหญ่พี่น้องมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ นึ่งกุ้งใหญ่ เทิงนึ่งเทิงซาซิมิ เบิ่งเด้อพี่น้อง เนื้อใสๆ เนื้อสดๆ เลย แบบสดๆ เด้อพี่น้อง เอ้า มาพี่น้องมา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่โต แต่ว่าโตหนึ่งทั้งส่วนอันนี้เอามาซาซิมิ โตนี้นึ่งกับน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง โอ้ย บ่อยากยก <laughs> เพราะว่าหยัง มันเอาขึ้นยาก เบิ่งพี่น้อง ตำมือผู้ละถ้วยโลด กับผักแกล้ม ผักกรอบแหน่ สะระแหน่นำ ผักตังโอก็ยังมาคือเก่า มาพี่น้องมา อยู่นาครับมื้อนี้ บรรยากาศอยู่นา เอ้า ลงมือเลย
ครับ
จัดเลย จัดเลย เอาซาซิมิบ่
เอาอยู่ครับ
นี่ ลอกออกมาอย่างดี ลุงบ่ได้ตัดเด้นี่ เบิ่งพี่น้อง เอา ตัวนี้ พี่น้องนะ เนื้อใสๆ พี่น้องเอ้ย กรรไกรลุงเอาวางไว้ไส
กรรไกรอยู่ฝั่งลุง
โอ้ นี่ <laughs> อ้าว มาพี่น้องมา เอานี่เด้อ ลุงตัดไว้ให้แล้ว แบบใสๆ งามๆ เป็นจั่งใด มาพี่น้องมา โอ้ บ่กินสุกเลยบ่ <laughs> เป็นไง เนื้อมันหวานบ่
แม่นครับ
เอา มาเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้หันอวยลงทะเล ลุงเอาคำใหญ่ดอก จุ่มพี่น้อง จุ่มบาดนี้ เอาแบบดิ้นดึบๆ <laughs> เอาแบบสุกเบิ่งบาดนี้ เอาบ่นี่ เอา เบิดเลยเด้บาดนี้
ครับ
แบบซาซิมิ ลุงเฮ็ดตัวเดียว เป็นจั่งใด <laughs> กินยาก ยกขึ้นมาเป็นโตแล้วลูก มา ลุงบิดให้มา ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง
มัน
มัน เอานี่ จัดเลย เออ นั่นละ แกะกาบออกโลดลูก โอ้ เอาเบิ่ง แกะจั่งใดบัดนี้ <laughs> ได้ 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 กาบออกไป ลุงจ้ำนำนะ ขันย้วยไหม เป็นจั่งใด แบบสุกกับแบบสุกกับแบบดิบตัวใดแซ่บ
แบบดิบครับ
ห่วย <laughs> แบบสุกกับแบบดิบ มักแบบดิบบ่ โอ้ เจ้ามักแบบดิบเนาะเจ้า ยำมาอีกจักหน่อยพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเนื้อมันอยู่ในนี่พี่น้อง ต้องไปเคาะ ต้องไปเคาะอีกทีหนึ่ง เพราะมันสด เนื้อมันสิมีอยู่ทุกหม่องเลย โอ้ แบบดิ้นกระตาบกระตาบเลยพี่น้อง <laughs> ใส่น้ำอิหยังก่อน ใส่น้ำทะเลวิทยาศาสตร์บ่ มันขาย จะว่าซื้อมาก็น็อกมาเลย <laughs> จับตัวมันเป็นแล้วน็อกโลด เอา ลุงจัดหม่องไหนเด้อบาดเนี่ย เอาออกแบบนี้ลูก นี่ออกเลย เห็นบ่ มา โอ้ มาพี่น้องมา หวานบ่ แบบนึ่งหวานบ่
หวานอยู่ครับ
แต่ว่าแบบนึ่งกับแบบสดตัวใดแซ่บ
แบบสดครับ
โอ้ย <laughs> ร่อนๆ ลงมาเลย กาบออก โอ้ บ่มีไข่ เบิ่งเนื้อพี่น้อง ตัวใดเว้ย ตัวนี้มั้งไข่ กับตัวนี้ เป็นไง แซ่บสมคิดบ่
ครับ
ถ้าลุงเบิดมื้อว่า ลุงสิพากินกุ้งนะครับ
ตัวนี้ก็มีมันเลยนี่
มัน เริ่มสวย เนื้อแข็งๆ เลย เดี๋ยว เอาตัวนี้มาไว้ เอาไป ค่อยไปจิ้มกินพี่น้อง <laughs> เสือแก้ม โอ้ย เนื้อมึงพี่น้อง เป็นแท่ง เป็นแท่ง พี่น้องอาจสิสงสัยว่า ซื้ออยู่ไสคือว่าได้ดิ้นดึบๆ มีพี่น้อง ทางอุบล บ้านทางบ่าวท้าวครับ สั่งอยู่ในเมืองครับ โขงเจียมกุ้งสด รอบหนึ่งให้ลาวเอาแบบดิ้นดึบๆ มาฮอดบ้านเลย แต่ปัญหาคือมาฮอดมันก็เหย้า <laughs> ก็เลยน็อกมาเลยบัดนี้ ทุกขา เอาไว้ กินยากลูก โอ้ มัน เอานุ่งไปเลย
เอา
มันเนี่ย มัน โอ้ ค่อยไปกินดิ เปื้อนเลย เป็นไง บ่วงซดกินลูก
ครับ
มา ลุงสิบิดตัวนี้ให้ เอ้ย
ขอหัวเด้อลุง
หือ
ขอหัว
เอ้า คือบ่กินอันนี้
กินมันมัน
โอ้ สิกินมันมัน ก็แล้วแต่ โอ้ ว่าสิเอาเนื้อให้บ่ ขอหัวมัน <laughs> โอ้ หลานก็ได้ แซ่บพี่น้อง มันสด มันสดอยู่
แล้วก็เนื้อแน่นนำเนาะ
แม่น มันสด เนื้อแน่น เอานี่ อุ้ย มีมันบ่ล่ะลูก
มีอยู่บ่หลาย น้อยเดียว
เด้เนื้อมัน เอา เอาเลย เอาไว้มาแกะ ตัวนี้เอาไว้มาแกะเนาะ ให้ไปมั่งแบบ คักขนาดพี่น้อง เอา กิน กินโดน ยังได้กิน <laughs> ไว้ซดน้ำจิ้มพี่น้อง มันจวดหลาย <laughs> จวดหลายบ่กล้า โอ้ สะใจคักแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
กินเก่งกว่าลุงอีกเด้ <laughs> กินเก่ง กำลังเด็กน้อย กำลังอยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอนครับ อุดมสมบูรณ์นะเพิ่น <coughs> ลุงอิ่มก่อนมื้อนี้ จั่งใด ให้ลุงซอยบ่ <laughs> เอา ลุงถ่ายอยู่ ลุงถ่ายอยู่ โอ้ เอ้า คือบ่ทันเบิด
เริ่มสิอิ่มแล้วครับ
เริ่มสิอิ่ม <laughs> เอายำเจ้าเขา <laughs> โอ้ สู้ๆ พี่น้อง สู้ๆ หลานก็สู้คัก เอ้า แนมเบิ่งบ่าวท้าวคือจั่งหน้าดำ หน้าหมองครับ ช่วงนี้แพ้น้ำบาดาลพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ไปอยู่หลังใหม่แพ้มาเรื่อยๆ แหละ ตอนไปอยู่แรกๆ ก็ ปุ้ย สิวเต็มเบิดนำข้างนะ ช่วงหลังๆ มาก็เริ่มดีขึ้น มาก็เป็นอีกบาดนี้พี่น้อง เป็นยาวเลย ดำเบิดนำไตนี่ นี่เป็นตุ่ม เป็นสิวพี่น้อง เป็นสิว ถามว่าแพ้ครีมบ่หรือแพ้หยัง บ่น่าพี่น้อง เพราะว่าบ่าวท้าวบ่ค่อยได้ใช้เด้ ช่วงหลังๆ มานะครับ บ่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ก็เลยว่า เออ น่าจะเป็นนำน้ำ หาไอ้เครื่องกรองดีๆ มาใส่ก่อนพี่น้อง เอาติล่ะ พอบ่ ฮะ อิ่มแล้วบ่
ครับ
เอา ใส่เข้าไป <laughs> ลุงอยากให้กินเด้ <laughs> ให้ลุงซอยบ่
ครับ
มา ลุงสิซอย <laughs> ลูกบ่มานำพี่น้อง บ่ค่อยอายกล้อง มีแต่หลาน <laughs> หลานมันบ่อาย อิ่มแล้วตั๊ว
ครับ
ครับโลด อิ่ม โอ้ คักสะใจ สี่ตัว ซาซิมิหางหนึ่งนะครับ ลุงน่าสิเอาไว้ซาซิมิจักสองหางเนาะ
แม่น
เนื้อซาซิมินี่ ถ้าเป็นสดๆ มันจะบ่มีกลิ่นเลยพี่น้อง บ่มีกลิ่น แล้วก็เนื้อมันสิ เวลาเฮาคุ้ยกับแจ่วมาหย่ำ มันสิออกหวานๆ แกล้มกับไอ้สะระแหน่เข้าไป บ่าวท้าวว่า หรือว่าเอาโหระพาแกล้มเข้าไปนี่ ปะ เข้าท่าพี่น้อง มันแซ่บ มันแซ่บแล้วมันสิแบบ คืออารมณ์การกินเนาะ ถ้าบางเทื่อกินแล้วมีกลิ่น กลิ่นหืน กลิ่นหืนฟอร์มาลีน กลิ่นเหม็นนี่ มันก็บ่ไหว อันนี้คือบ่ผ่านเลยพี่น้อง บอกเลยนะครับ บ่ผ่าน ดิ้นดึบๆ เอาน็อกมาเลย <laughs> ดิ้นดึบๆ เอาน็อกมาเลยนะครับ ซื้ออยู่ บ่าวท้าวซื้ออยู่ไอ้โขงเจียมกุ้งสด บ่ได้โปรโมท บ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อพี่น้องอยากฮู้ว่าบ่าวท้าวไปเอามาแต่ไส คือมีแบบสดๆ แบบนี้นะครับ อยู่โขงเจียมกุ้งสด อยู่ในตัวเมืองอุบลล่ะครับพี่น้อง บ่าวท้าวมีโอกาส บ่แม่นมีโอกาสดอกพี่น้อง ก็คือโทรไปยามเพิ่นมี เพิ่นก็โพสต์ บ่าวท้าวเห็น บ่าวท้าวก็สั่งมา แล้วก็ให้รถตู้เพิ่นไปรับมาให้นะครับ ก็คือหมายความว่าเฮาก็จ่ายค่าไปรับ ค่าส่งอะ เอาเว้าง่ายๆ นะครับ มันก็สะดวกครับคู่มื้อนี้ แม่นสิอยู่เมืองหรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่ เพิ่นก็ไปเอามาให้นะครับ สะดวกดี เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ